สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดาราสาวลุยแจ้งความเอาผิดอดีตผู้จัดการโกงเงินใส่ร้ายเสียหายยอมปล่อยเฉยมานานสำหรับดาราสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตัวพร้อมทนายความเดินทางไปแจ้งความอดีตผู้จัดการเก่าหลังพบพยายามยุยงปลูกปั่นลูกทัวร์ตนเมื่อสองปีที่แล้วเคยทำทัวร์พม่าสามรถบัสโดยให้อดีตผู้จัดการนำเงินไปจัดสรรแต่ดันเจอโควิดเลยเลื่อนทัวร์ไปก่อนตนพยายามให้อีกฝ่ายตามเงินคืนจากสายการบินต่อมาเจอลูกค้ามาเล่าว่าโอนเงินจ้างตนแต่ตนไม่รู้เรื่องพบหลักฐานรายละเอียดโอนหลักล้านให้อดีตผู้จัดการตนแต่ตนไม่รู้เรื่องเพราะไว้ใจร่วมงานมาห้าปีมองเหมือนพี่เหมือนน้องเพราะผ่านการสาบานมาตามความเชื่อกระทั่งพบพิรุธเลยหรือเอกสารทัวร์ทั้งหมดเจอเงินได้ถูกคืนมาตั้งแต่สองปีที่แล้วเลยรับไม่ได้ที่ถูกโกงตนถึงต้องดำเนินคดีเพราะเอเจนซี่ทัวร์ยอมรับกับตนแล้วว่ารวมหัวกับอดีตผู้จัดการตนเอาเงินไปล่าสุดได้เงินคืนจากอดีตผู้จัดการแล้วเพื่อคืนให้ลูกทัวร์ทุกคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกฝ่ายรวมกลุ่มกับลูกทัวร์ใส่ร้ายป้ายสีตนเลยคิดล้มทัวร์นี้และยกเลิกเลยดีกว่าเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่น่าจะดีขึ้นต่อมาทำการแจกจ่ายเงินคืนลูกทัวร์หนึ่งร้อยสิบคนก็มารู้ทีหลังว่าอดีตผู้จัดการพยายามยั่วยุปลูกปั่นใส่ร้ายป้ายสีให้ตนดูไม่ดีทั้งที่ตนถอดคดีอดีตผู้จัดการเพราะไม่อยากทำร้ายใครแต่จากหลักฐานอดีตผู้จัดการคงคิดไม่ได้แต่งเติมถ้อยคำให้ตนดูไม่โอเคทำร้ายชื่อเสียงที่ตนสั่งสมมากระทบธุรกิจทุกๆอย่างของตนวันนี้เลยอยากเรียกร้องความเป็นธรรมและอยากให้ประชาชนรับรู้ความจริงและระวังด้านทนายรัชพลสิริสาครเผยว่าดำเนินคดีอดีตผู้จัดการตามมาตราสามสองหกหมิ่นประมาทผู้อื่นคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น พร้อมเรียกค่าเสียหายเจ็ดหลักท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ